สวัสดีครับนิสิตครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิตินะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยประชากรด้วยการทดสอบทีกันนะครับ หลังจากที่เรารู้กันมาแล้วว่าการอนุมานค่าสถิติไปสู่ค่าพารามิเตอร์ของประชากรเนี่ยมันมีอยู่ 2 วิธีใหญ่ๆ วิธีแรกก็คือเรื่องของการประมาณค่าพารามิเตอร์นะอันที่ 2 ก็คือเรื่องของการทดสอบสมมติฐานทางสถิตินั่นเองนะครับ วันนี้โจทย์แรกที่เราจะประยุกต์เอา 2 เรื่องนี้มาใช้เนี่ยก็คือการเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยประชากรนะซึ่งเราจะใช้การทดสอบ T เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นอาจารย์อยากจะขอทบทวน เกี่ยวกับกรอบแนวคิดในเชิงทดลองก่อนนะฮะเพราะว่าจะให้เราเล่าเข้าใจสถานการณ์ว่าเมื่อไหร่เราถึงจะใช้การทดสอบ T นั่นเองนะครับ อย่างถ้าในกรอบการวิจัยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นกรอบของการที่เราต้องการอยากศึกษาว่าการจัดการเรียนรู้แบบ BBL จะส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์วิชาคณิตศาสตร์หรือไม่นะฮะ โดยที่เราจะมีการทดสอบ pre-test กับ post-test เนาะ แล้วเราอยากจะรู้ว่าคะแนน pre-test กับ post-test เนี่ยต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่ ลักษณะนี้ก็จะใช้ การทดสอบ t-test เหมือนกันนะครับลักษณะการทดลองแบบนี้เราเรียกว่า one group pre-test post-test design อ่ะมันเกี่ยวข้องกับ t-test ยังไง เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในตอนหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ในขณะนอกจากนี้นะครับ ในขณะนี้นะครับเราจะเห็นกรอบแนวคิด ที่เป็นวิธีการสอนนะครับ แต่ว่าคราวนี้เรามีอยู่ 2 วิธี ก็คือกลุ่มการสอนที่ เรียกว่า BBL นะหรือ Brain Based Learning อีกอันนึงก็คือกลุ่มที่ได้รับการสอนแบบปกติ หรือแบบบรรยายธรรมดานะฮะภาษาอังกฤษก็คือ Chalk and Talk นะครับอ่ะเราอยากรู้ว่า ผู้เรียนได้รับการสอน 2 วิธีแตกต่างกันนี้มันจะส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์วิชาคณิตศาสตร์หรือไม่นะอาจารย์ก็ออกแบบลักษณะการทดลองของอาจารย์ออกมาเป็น non equivalent group pre-test post-test design นั่นหมายความว่าเรากำลังมีกลุ่มทดลอง มีกลุ่มควบคุมนะฮะแล้วก็มีการสอบ pre-test post-test ทั้ง 2 กลุ่มเลยนะอันต่อมาครับ หรือถ้าหากว่าเรามีกระบวนการ randomization ที่สมบูรณ์นะมีตัว R โผล่ขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าเรากำลังทำการทดลองที่เรามีการ ทำ random sampling หรือการสุ่มตัวอย่างนะอันที่ 2 คือ random treatment คือสุ่มเข้ากลุ่มนะและอันที่ 3 คือกลุ่ม random treatment คือกลุ่ม การสุ่ม กลุ่มนะครับเข้าสู่การทดลองแต่ละรูปแบบนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรามีทำทั้ง 3 ขั้นตอนนี้เราจะได้ตัว R โผล่ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแบบแผนการทดลองที่เราสามารถที่จะทำความเข้าใจกับมันได้ว่า เรากำลังจะเปรียบเทียบอะไรกับอะไรนะฮะอันนี้จะสังเกตว่ารูปแบบ การทดลองเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแบบที่ 1 ที่อาจารย์บอกเนี่ยว่าอาจารย์กำลังสนใจว่าคะแนน คะแนน pre-test post-test แต่ละตัวนะถ้าอาจารย์สนใจว่ามันแตกต่างจากค่าคะแนนหนึ่งเป็นค่าคงที่ ซึ่งอาจจะเป็นค่าที่เป็นคะแนนมาตรฐาน หรือเป็นคะแนนของพารามิเตอร์มาก่อนนะเป็นคะแนนที่เป็นพารามิเตอร์ของประชากรมาก่อน แล้วอยากทดสอบว่าคะแนนที่เราได้จากตัวอย่างเนี้ยมันแตกต่างจากค่าคะแนนที่เป็นค่าคงที่ตัวนั้นนะมากน้อยเพียงใดนะครับอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่เนี่ยก็สามารถทดสอบได้ โดย การทดสอบครั้งนี้ที่เราจะเปรียบเทียบข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งนะครับกับ ค่าคงที่ตัวใดตัวหนึ่ง การทดสอบตัวนี้เราจะใช้ t-test ที่ชื่อว่า one sample t-test นั่นเองครับ แต่ถ้าเป็นแบบแผนในรูปแบบที่มีทั้งกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมนะครับ หากเราต้องการอยากจะเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าคะแนน pre-test ของกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุม หรือต้องการอยากจะเปรียบเทียบคะแนน post-test ของกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมนะลักษณะแบบนี้เราจะใช้การทดสอบที่ชื่อว่า independent sample t-test นะการเปรียบเทียบลักษณะนี้เราจะเรียกว่าการใช้ independent sample t-test ซึ่งตรงนี้ครับการทดสอบความแตกต่างของคะแนน pre-test จะทำให้เรารู้ว่าทั้งกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมเนี่ยมันเริ่มต้นที่จุดจุดเดียวกันหรือไม่ แต่ถ้าหากว่าเรากำลัง ทำการ ทดสอบในส่วนของ post test ว่ากลุ่มทดลองควบคุมแตกต่างกันหรือไม่เนี่ยตรงนี้เราจะทำไป เนื่องจากว่าเรากำลังสนใจวิธีการว่าวิธีการสอนใดนะครับ ตัวนี้นะครับเรากำลังสนใจว่าวิธีการสอนของกลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุมเนี่ยวิธีการสอนใดอ่ะมันจะให้ผลได้ดีกว่ากัน หรือไม่แตกต่างกันนั่นเองนะแต่ถ้าเราทำทดสอบ pre-test เรากำลังทดสอบว่า จุดเริ่มต้นของทั้งสองกลุ่มนี้เริ่มต้นจากจุดเดียวกันหรือไม่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความตั้งใจเอาไว้นะครับ การทดสอบ pre-test เนี่ยไม่ควรจะแตกต่างกันนะฮะมันควรจะเท่ากันหรือว่ามันควรจะไม่แตกต่างกัน แต่ว่าไอ้ตัวหลังเนี้ย เราพัฒนาวิธีการสอนอุตสาหพัฒนาวิธีการสอนนวัตกรรมตัวใหม่ขึ้นมานะครับมันควรอยากจะให้เกิดความแตกต่าง อันนี้คือความคาดหวังนะครับ แต่การทดสอบจริงๆเนี่ยข้อมูลมันจะสะท้อนเองว่ามันจะต่างกันหรือไม่ต่างกันอย่างไรนะฮะ อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าต่อมา ถ้าเราอยากจะทดสอบ ความแตกต่างของค่าเฉลี่ยประชากรนะครับ ที่เป็นคะแนน pre-test ของกลุ่มทดลองกับ post-test ของกลุ่มทดลอง หรือเรากำลังจะทดสอบ ค่าความแตกต่างระหว่างคะแนน pre-test ของกลุ่มควบคุมกับ post-test ของกลุ่มควบคุมนะครับ คือถ้าเราทำคู่ใดคู่หนึ่งเนี่ยนะเราจะต้องใช้การทดสอบที่เรียกว่า pair sample t-test ซึ่ง pair sample t-test เนี่ยนะครับเราทำไปทำไม การเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างของค่าคะแนน pre-test กับ post-test ของกลุ่มใครกลุ่มมันเนี่ยนะครับ จะทำให้เราเห็นว่าวิธีการสอนรูปแบบนั้นเนี่ยจะช่วยให้คะแนนของเขาดีขึ้นหรือไม่นั่นเองนะครับ นี่คือเป้าหมายของการทดสอบของ ของการเปรียบเทียบกันระหว่าง pre-test กับ post-test นะฮะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเอ๊ะทำไมก่อนหน้านี้เราถึงใช้ independent sample t-test แต่ทำไมตอนนี้เรามาใช้ pair sample t-test เดี๋ยวเราจะมีคำอธิบายให้นะครับ นอกจากนี้ครับถ้าหากว่าเป็นการทดของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นการทดลองละนะเป็นการวิจัยเชิงสำรวจบ้าง เราก็ไปสำรวจผลประเมินคะแนนเจตคติมานะครับ แล้วเราอยากจะรู้จังเลยว่าเราตั้งสมมติฐานเอาไว้ว่าคะแนนเจตคติต่อ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะอย่างอันนี้สมมุติว่าอาจารย์กำลังจะสอบถามเรื่องของเจตคติต่อการเรียนแบบออนไลน์นะครับของนักเรียนชายนักเรียนหญิงเนี่ยแตกต่างกันหรือไม่เนี่ยอาจารย์ตั้งโจทย์ไว้อย่างนี้นะอาจารย์ก็อยากจะทดสอบนะครับว่าพอเราเก็บข้อมูลมาแล้ว แล้วถ้าเราแบ่งข้อมูลเป็น 2 ก้อน คือก้อนของนักเรียนชายและก็ก้อนของนักเรียนหญิง อาจารย์อยากรู้ว่าค่าเฉลี่ยเจตคติต่อการเรียน ออนไลน์เนี่ยนะครับ มันจะต่างกันหรือไม่ระหว่างนักเรียนชายและนักเรียนหญิงนะลักษณะโจทย์แบบนี้เราก็สามารถใช้ t-test เข้ามาตอบได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ที่อาจารย์มาแนะนำให้เห็นก่อนว่าเมื่อไหร่เราจะใช้ t-test นะครับก็จะพบว่าไม่ว่าจะเป็นเชิงทดลองหรือเชิงสำรวจนะครับ หากว่าเราสามารถกำหนด ข้อมูลของเราเนี่ยให้แบ่งออกเป็น2ก้อนได้นะเราก็สามารถที่จะ ใช้ t-test ได้ หรือถ้าเรามีแค่ก้อนเดียวแต่เราอยากจะเทียบกับ ค่าคะแนนค่าคงที่ตัวใดตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เหมาะสมสำหรับ t-test เช่นกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรารู้แล้วว่า t-test ของเราเนี่ยเราแบ่งออกเป็น 3 วิธีการ 3 การวิเคราะห์นะครับ อันแรกเรียกว่า one sample t-test อันที่ 2 เรียกว่า pair sample อ่ะขออภัย อันที่ 2 เรียกว่า independent sample t-test และอันที่ 3 เรียกว่า pair sample t-test ถ้าการวิเคราะห์ t-test ทั้ง 3 ประการเนี่ยนะครับมีรายละเอียดสาระสำคัญอย่างไร อาจารย์จะเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่านิสิตคงได้ไอเดียของการใช้ t-test เนาะว่าเมื่อไหร่เราจะใช้ t-test ครับแล้วเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ